โอเค มาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน WyRust กันนะ โอเค และก็สำหรับในคลิปนี้ครับถามว่าผมเป็นใครใช่ปะก็นั่นแหละเจ้าของช่อง WyRust นั่นแหละนะครับนะ ก็โอเคครับ ก็ในคลิปนี้ครับนะผมก็จะมา เปิด เอ่อ เปิดห่อเปิดซองนี่เนาะว่าเพราะเพราะว่าคือผมผมสั่งของมาไงซึ่งของที่ผมสั่งครับ มันก็คือเจ้าคล้ายๆกับคีย์บอร์ดเนี่ยนะ เนี่ยเออคล้ายๆประมาณนี้ นะครับอ่ะแต่แต่ว่ามันจะเป็นสำหรับมือถือนะเออไว้ใช้กับโม mobile โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมครับมา ดูกันหน่อยนะเผื่อมันอาจจะแบบว่า เออทรัพย์สินมันพังนะ ก็โอเค ระหว่างขนส่งอะไรเงี้ยก็ผมสั่งมาจาก TikTok นะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่า ไป ปึ๊บโอเคเดี๋ยวน่าจะเห็นกันละนะ ก็ถ้า คุณไม่เห็นก็ผมว่าไม่รู้ละโอเค ก็อ่าสำหรับอันนี้ครับ ก็ผมสั่งมาจากกับด้านอ่ะก็คือ มาจากกรุงเทพนะ โอเค ก็โอเคครับนะ ก็เดี๋ยวผมมาแกะกันนะครับอ่า ผมลืมกรรไกร ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคมาแล้ว นี่นั่นเอง ปึ๊บโอเค อันนี้ก็ อืมทิ้งมันไป อ่าส่วนอันนี้ครับก็คือสิ่งที่ผม สั่งมานั่นเองนะครับนะ แล้วก็โอ้โหเทปอะไรอย่างเงี้ยผมจะเอาไง อ่าแค่ open ไงมา แหมแกะแบบทุเรศจังเลย โอเคอ่ะแกะเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเค โอเค ปึ๊บ โอเคมา อันนี้ก็ใครจะเอาไปเล่นก็แล้วแต่นะ โอเค มา อันนี้คือแผ่นสาหร่ายครับนะใครอยากกินก็ เชิญรับประทานกันได้ครับนะโอ้ห่อมาหนาอยู่เนี่ย อ่าโอเค นี่ครับนะ ผมผมสั่งมาก็ก็ใช้ได้นะแต่แต่ว่าเห็นเห็นไหม กล่องกล่องมันยับ นี่นะกล่องมันยับหน่อย โอ้โห กล่องมันยับโอ้ อ่าไม่ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ยับนิดหน่อย นะ ก็คนเขาน่าจะโมโหหน่อยมีรอยหน่อยนึงนะครับนะ เห็นเห็นปะเห็นปะเห็นเห็นรอยปะอันนี้เนี่ยเนี่ยเออเห็นรอยปะ เออเนี่ยรอยปุบตรงนี้ก็มี เนี่ยเนี่ยเห็นนะเออตรงนี้ก็มี โอเค เอิ่ม ไม่ไม่แน่ใจโอเคแต่เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันดิขอแผ่นสาหร่ายนั่นก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเสกมันมา สามสอง หนึ่ง โอเคมันมาละนะผมเสกมันมา โอเค แม่ได้ละโอเค มาก็สำหรับเอาเจ้าคีย์บอร์ดก่อนกันละกันนะ มันอันใหญ่เอาเมาส์ก่อนโอเคสำหรับเมาส์ก็ ประมาณนี้นะโอเคมีสายให้ด้วย โอเคเป็นสายสาย Type C นะครับนะโอเคแล้วก็มีอันนี้คือเมาส์เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าโอเค ปึ๊บ อ่านี่ครับอันนี้คือเมาส์นะสีขาวๆนี่คือเมาส์นะครับนะไม่ใช่สีดำข้างในมันคือไส้นะครับโอเค <laughs> เออเนี่ยเวลาใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้ <laughs> โอ้โอเคมาก็ ปึ๊บ อ่าเออก็เป็นเมาส์อยู่นะเป็นเมาส์อยู่ ไม่มันดูอันเล็กจังหรือหรือว่ามือผมยาวเออนั่นดิ โอเคเอ้ยแต่แต่ก็ใช้ได้ อ่ากดกดแล้วไม่ค่อยมีเสียงเสียงเสียงนวลเสียงนุ่มไงนะก็จะเป็นเมาส์แบบ เชื่อมเหรอ เออนั่นสินะโอเคก็สำหรับเมาส์ก็ได้ละ นะครับ ปึ๊บ อ่ะส่วนถัดไปครับก็จะเป็นเจ้า คีย์บอร์ดนะครับนะซึ่งคีย์บอร์ดที่ผมสั่งไว้นะครับผมสั่งเป็นสีดำนะก็ เออคือคือช่องผมเนี่ยคือผมชอบแบบว่าสีดำสีม่วงเนี่ยสีสีดำและสีม่วงถูกป่ะเอออันนี้คือสีโปรดของผมนะครับนะก็ อ่ะโอเคเรามาเปิดกันดีกว่า เปิดบนนี้ได้ปะ หรือว่าเปิดข้างล่างนี่แต่แต่ข้างล่างมันมีด้วยเออน่าจะเปิดข้างล่างมั้ง ปึ๊บ คือไม่กล้าทำพังไงไม่กล้าแกะแบบเถื่อนๆนะเพราะว่าถ้าแกะแบบเถื่อนๆแล้วคือ ผมจะไม่มีกล่องเก็บ ใส่มัน โอเค ปึ๊บ อ่า โอเค ปึ๊บอ่าเอ้ยเบาดีนะ เออเบาดีครับนะท่านผู้ชม อ่าเฮ้ยเบาใช้ได้เบาใช้ได้ แจ๋วแจ๋วเลยเบาเบาใช้ได้มากนะคือคือเบาเบามากเลยนะ เออเนี่ยอ่ะสองสองนิ้วถือเห็นไหม เห็นนะ เออสองนิ้วถือนะเบามาก แต่เมาส์หนักกว่า นั่นดิเออ เฮ้ยแปลกดิมีมีอีกไหม เฮ้ยมีมีมีอยู่ มันมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ อะไรมีเกียร์ได้นะ อืม เออ เออ อะไรไม่เกียร์ได้ ปึ๊บ อ่ะ เอา ขยายกล่อง ปึ๊บอ่ะได้ละได้ละปึ๊บนี่ไงอ่ะก็เป็นสาย ไอซีเหมือนกันโอเคใส่ชาร์จนะ โอเคก็ สำหรับสองอย่างนี้ครับนะมันใช้ได้เลยนะ เยี่ยมมากนะก็ในราคาที่ผมซื้อมานะครับก็แปดสิบเก้าบาทเนาะเพราะว่าใช้ส่วนลดอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็ ถ้าราคาเต็มของมันนะครับก็ประมาณเกือบเกือบสามร้อยนะอ่ะก็ นะครับ <laughs> โอเคคือคือเรามีต้นทุนมีกำไรนะจากทีมงานแล้วก็จากผมเองนะครับโอเคก็ผมเป็นคนสั่งมาโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับนะว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าครับนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย เย่ โอเคครับนะท่านผู้ชมก็ผมว่าเข้าโลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเซิร์ฟเบสบอลนะครับนะก็ผมมาเล่นครับก็ผลเป็นว่ามันเล่นได้ครับนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันเล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูการเล่นของผมกันนะ ไปเย่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปฝึก ไอ้นี่ละมั้งเนี่ยนะไปฝึกวางวางเตียง เพราะของนี้อ่าเรียบโอ้โหเก่งอ่ะ โอ้โห โคตรเก่ง โอเค เดี๋ยวเก่งมากครับเก่งมากเยี่ยมชมเลย อ่ะเอ็มเมอรัล โอเค อ่าสี่พอดี ขออีกขออีก อุ้ย โอ้เฮ้ยชนะท่านผู้ชม นะมีผมไหมเฮ้ยเฮ้ยคน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีด้วยอ่ะอ่ะอ่ะอ้าว โอเคไม่เป็นไรก็อ่ะขอบขอบคุณน้องเขานะอ่ะนี่ไงผมเนี่ยไง <laughs> โอเคก็ โอเคมันถือว่าเล่นใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับนะใครที่ชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะโอเคก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าไป